โอเค เรียบร้อยก็ปิด โอเค เอ้าลืมปิดไฟตรงนี้
ยาหอม เคยลองไหม
เอ้าลืมปิด
กินดีนะ
ลืมเปิดไฟข้างบนอีกโอ้ย
นวด คนแก่มาก
ฉันนี่ คิดลืมจริงๆเลย
ก็นั่นไงถึงได้ถูกมองข้ามแต่จริงๆแล้วดีนะ
นี่เปิดโทรทัศน์ด้วย
ไม่งั้นคนแก่เขาไม่กินกันหรอก
โอเค เออฉันปลุกลูกดีกว่า ลูกจ้าตื่นจ้า เออนอนกันสบายเลย อืม
สักพักคงดีขึ้นแหละ นอนน้อยหรือเปล่า มีอะไร ที่ฉันควรจะรู้ไหม อืม
โอเค
โซ เมื่อวาน
ว้ายน้ำ
ไม่ค่อยสบายนะคะ
อย่าทำงานหนักมากนะ พักผ่อนบ้าง
<laughs>
เดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นมาทางบ้านก็มาว่าคนเดียวได้
เอาหมาม้าตื่นแล้วเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ใช่จ้ะใช่จ้ะ แม่พาลูกมาอาบน้ำน่ะ โอเคค่ะ
มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
เอ้ยน้ำ
ไม่ได้
เออ เอา
ทะเลาะอะไรกัน
ม้าตื่นแล้วเหรอครับ
มันเป็นอารมณ์
ตื่นแล้วจ้า แม่พาลูกมาอาบน้ำตอนที่ลูกยังไม่ตื่นเลยนะ
ก็ถึงได้บอกว่าไม่มีอะไร
<laughs>
แล้วนี่ โสถึงขั้นต้องกินยาหอมเลย
โอเคจ้า
ก็โสบอกแล้วไงว่าไม่ค่อยสบายนะคะ
เหมือนแม่ผมเลย ตอนที่แม่ท้องแม่ก็บอกว่าชอบกินยาหอมมันทำให้รู้สึกดีขึ้น
แต่โสไม่ได้ท้องนะคะ
รู้เนี่ยก็จะไปท้องอะไรทำไมล่ะ
แป๊บนึงนะ โอเคจัดให้มันตรงตรง อุ๊บ ชึบ ไม่ตรงไม่เป็นไรขี้เกียจจัดละ โอเค ลูกจ๋ากินข้าวนะจ๊ะ เออเก้าอี้ ลืม โอเคเรียบร้อย จัน จัน อุ้ยเก้าอี้ โอเค กินไข่เจียวนะจ๊ะ เอ้ย ไข่ดาวนะจ๊ะ อื กินเลยจ้า อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยค่ะ อร่อยครับ
โอ พี ดี คุ้มครบจบไอหมด
ไม่เรียกแต่คนรอมาวะ
ความห่วงใยให้กันทุกวันที่ต้องบอกกันบ่อย
เรียกแต่คนรอ
น่าตกใจมันวิ่งแล้วคนงานที่ที่เหลือเนี่ยพอรู้ข่าวก็วิ่งตามปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะมันวิ่งคือตอนนั้นตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยอยู่บนตึกสูงสิบห้าเมตรไอ้เจ้าโยมพอรู้ตัวว่ามีความผิดกระโดดลงมาตรงหน้าต่างอะค่ะร่างก็เลยจมกองเลือดแบบที่เห็นดีว่าไม่ถึงฆาตยังไม่ถึงตายตำรวจที่ส่งโรงพยาบาลได้ค่ะ
ใช่อ่ะ
คุณผู้ชมดูลักษณะตึกนะฮะ ที่ไซต์งานก่อสร้างกระโดดลงมาเมื่อกี้ที่ฝ้ายบอกสิบห้าเมตรใช่ไหมฮะจากชั้นสามกระโดดหน้าต่างหนีเลยฮะคุณผู้ชมฮะแต่สุดท้ายกับตึกสูงประมาณสามสิบเมตรสุดท้ายล็อกตัวเอาไว้ได้ฟังเสียงคุณนุโลมหน่อยฮะ
ที่ว่าหลังเนี่ย มาเจอน้องเขา น้ำก็พูดคุยกันนิดหน่อย ครับ คิวมาใช่ เราก็ล้างมือในถังพอ
โอเคจ้ะ
ก็ลงบันได บันไดไอ้มันก็เข้ามาล็อกคอเลยว่าเอ๊ะมึงจะไปเล่นหรือเปล่าไม่เล่นแล้วน้ำกระจายหมดละเห็นท่าไม่ดีแล้วมันล็อกแล้วไอ้นี่ก็จะไปแล้ว ไป
ที่เขาล็อกคอนี่เขาปาดแล้วเหรอ
ใช่เขาล็อกคอเขามีด
คือมีดมันจี้อยู่แล้ว
ใช่
ล็อกคอเสร็จแล้วก็เฉือนเลย
<laughs>
เลือดเต็มแล้ว
เย้ยเสียงที่ไหน เสียงโทรศัพท์ลูกเนี่ย เอาเหรอ ตกใจหมด
แล้ววันนี้เองเราไปเจอกับคุณต่อนะฮะเป็นคนที่เป็นเพื่อนกับน้องที่บาดเจ็บด้วยปรากฏว่าวันนี้คุณต่อเล่าให้ฟังน้องที่บาดเจ็บไม่รับรักทางด้านของฝ่ายชายใช่ไหมฝ้าย
เลย
ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วก็รู้อยู่แล้วนะคะน้องโยมเนี่ยเพิ่งเข้ามาทำงานที่นี่ได้ประมาณสักสี่ห้าเดือนปรากฏว่าฝั่งของนายโยมผู้ชายเนี่ยมาชอบทอมกับสาวทอมแต่สาวทอมเขาชอบผู้หญิงตัวเองก็เลยพยายามตื้อตื้ออยู่หลายรอบค่ะจนกระทั่งฝั่งผู้หญิงด่าผู้ชายด้วยบอกมีลูกมีเมียแล้วอยู่ไม่ใช่เหรออยู่ที่บ้านเกิดอยู่เมียนมายังจะมาจีบเขาอีกมาตื้อเขาอีกเข้าใจว่าทะเลาะกันหนักเข้าก็เลยเอามีดมาปาดคอด้วยความแค้นค่ะ
เออ เช้าแล้ว โอเค อุ้ย มีคนโทรมา
ที่ได้แทง
ใครเหรอ เอิมเพื่อนน่ะ เคเค
ตอนนั้น
ว่าไง เฮ้ย เฮ้ย ไปต่างจังหวัดได้เปล่า ไปเหรอ เอิมขอ เจนนี่ก่อนได้ไหมอะอ้าวเจนนี่เป็นแฟนกับ บอยแล้วเหรอ เปล่าเป็นเพื่อนกันอยู่ อ้าวแล้วก็เป็นแฟนกันละ โอเค โอเค มาด้วยล่ะ โอเค แล้วเอาเจนนี่ ไปไหมอ่ะ ไม่เอาหรอก แค่เราไปกันสองคน แค่หนึ่งวันก็พอแล้ว โอเค โอเค ได้ เดี๋ยวไปบอกเจนนี่ก่อนนะ โอเค บาย เจนนี่ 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 อะไรเหรอบอย เราขอไปต่างจังหวัดนะ โอเค
กระวนกระวายแปลกๆดื่มน้ำเอา
บาย บาย เพื่อนโทรมาอีกละ อะไร เฮ้ย ลืมบอก เดี๋ยวเราไปรับเอง
ขึ้นชื่อว่ายาเสพติดมันก็ชั้นต่ำทั้งหมดแหละ
โอเค โอเคโอเค แค่นี้นะ โอเค
เรียกเลยก็ช่าง
ข้าวดีกว่า ข้าวเปล่า
เบิกเหรอ
โอ้ my god
ฉันไม่ใช่ธนาคารนะ
กินอะไรกันไปเนี่ย
เบิก เคยฝากเงินบ้างไหมเรา
ไข่ดาว ฮะ ไข่ดาว ทำไมไม่ให้ฉันกินบ้างอะ ไข่ดาวมันหมดพอดีก็เลยเอาข้าวเปล่าให้กินก่อน
แม่แล้ว ยังไม่มี
เอาเหรอโอเคโอเค
ส่วนนางตะวันก็ยังไม่ได้โอนมาตั้งแต่ที่ขอเลย
ถ้าอีกสองสามวันนี้ยังไม่ได้นะโดนแน่
อย่าขู่ได้ปะ
ไม่ได้ขู่เว้ย หาว่าขู่เหรอรีบเอาเงินมาให้ได้
โอ้เดี๋ยว แก้ว แก้วอยู่ไส โอเค อุ้ย ใครโทรมาอีกเนี่ย เพื่อน อะไรอ่ะ โอเค ฮัลโหล โทรมาอะไรอีกนักหนา อ่า คือพอดี ขอโทษด้วย ทำไมอ่ะ ไอ้แจ๊ด เอ้ย ไม่ใช่ ใครนะ เปล่าเปล่าเปล่าพูดชื่อเพื่อนผิดน่ะ อ่า อะไรนะ ไอ้มิน เออ ไม่รู้จักกันลืมชื่อไปละ <laughs> ฮิขอโทษนะ ก็ไม่ได้เจอหน้ากันน่ะ ก็ไม่รู้ใคร ก็เลยจำชื่อไม่ได้ อ่า โอเค โอเค ก็ได้ ก็ได้ อืม ขอโทษด้วยนะ คือ แม่ เราอะไม่ให้ เออบอยมา ขอโทษด้วยนะ พรุ่งนี้นะ มา โอเค โอเค แค่นี้แหละ โอเค บาย บาย เอิม เอิมอะไร เปล่าเปล่าเพื่อนบอกว่าขอโทษด้วยแม่แม่ของเพื่อนเราอ่ะไม่ให้ไป โอเคก็ดีและหยุดอยู่บ้าน เอิม เราขอไปอันนี้ก่อนนะไปไหนอ่ะเดี๋ยวก็รู้